สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Aksorn on Learn วันนี้กลับมาพบกับครูออฟอีกแล้วนะครับ เมื่อคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องระดับภาษา โดยเรียนภาษาระดับแบบแผน ในคาบนี้นะครับ เราจะมาเรียนต่อจากคาบที่แล้ว แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหา ครูอยากทบทวนเนื้อหาของคาบที่แล้วก่อน เริ่มตั้งแต่ระดับของภาษา ภาษามีกี่ระดับนะครับ มี สาม ระดับ ได้แก่ ภาษาแบบแผน ภาษากึ่งแบบแผน และภาษาปาก ภาษาแบบแผน หมายถึง ภาษาที่ยอมรับกันว่าถูกต้อง ดีงาม ประณีต ใช้ในระดับพิธีการ และระดับทางการ ใช้ในการเขียนตำรา การเขียนติดต่อราชการ โดยถ้อยคำในภาษาระดับพิธีการจะมีความจริงจัง ไพเราะ สละสลวย ส่วนถ้อยคำในภาษาทางการจะตรงไปตรงมา ประหยัดคำ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนภาษากึ่งแบบแผน ขอให้นักเรียนทุกคนเปิดหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาของอักษรหน้า เก้าสิบหก ครับ ภาษากึ่งแบบแผนคืออะไร ภาษากึ่งแบบแผนก็คือ ภาษาที่ใช้ในการสนทนาที่ต้องรักษามารยาท หรือการสนทนาระหว่างผู้มีฐานะต่างกัน รวมทั้งภาษาที่ใช้เขียนที่ไม่รู้ว่าผู้อ่านจะเป็นใครบ้าง เป็นภาษาที่ใช้ในระดับกึ่งทางการ หรือไม่เป็นทางการ เป็นภาษาที่ใช้พูดหรือเขียนในที่ชุมชน เช่น การเขียนข่าว นักเรียนเคยเห็นไหมครับ การเขียนข่าวในหนังสือพิมพ์ หรือในปัจจุบันเราจะเห็นการเขียนข่าวในเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ก็จะใช้ภาษาระดับนี้นะครับ หรือบทความโดยทั่วไป การอภิปราย การพูดทางวิทยุกระจายเสียง และโทรทัศน์ครับ เรามาดูที่ภาษาระดับกึ่งทางการนะครับ ภาษาระดับกึ่งทางการเนี่ยใช้ในการประชุมกลุ่มหรือการอภิปรายกลุ่ม การบรรยายในห้องเรียนนะครับ โดยลดความเป็นการเป็นงานลงเพื่อให้เกิดความใกล้ชิดระหว่างผู้สื่อสารกับผู้รับสาร ทั้งนี้อาจมีการโต้ตอบหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันบ้างเป็นระยะระยะ ภาษาระดับกึ่งทางการจะใช้ในการเขียนข่าวหรือบทความในหนังสือพิมพ์นะครับ ไม่ทราบว่านักเรียนได้เคยอ่านข่าวหรือบทความในหนังสือพิมพ์กันบ้างหรือเปล่า ถ้าเคยนะครับลองกลับไปสังเกตดูนะครับว่าภาษาที่ใช้ในการเขียนข่าวหรือบทความในหนังสือพิมพ์เนี่ยมีลักษณะอย่างไรแตกต่างจากภาษาระดับทางการหรือภาษาแบบแผนที่เราเรียนกันไปเมื่อคาบที่แล้วหรือเปล่า นะครับภาษา ระดับกึ่งทางการเนี่ยจะมีถ้อยคำหรือสำนวนภาษาที่ทำให้รู้สึกคุ้นเคยกันมากกว่าภาษาแบบแผนนะครับ มีการใช้ศัพท์วิชาการเท่าที่จำเป็นนะครับเพื่อให้คนที่ไม่ได้เรียนรู้ในด้านนั้นๆโดยตรงเนี่ยฟังหรืออ่านข้อความนั้นได้เข้าใจนั่นเอง ทีนี้เรามาดูภาษาระดับไม่เป็นทางการนะครับซึ่งก็จัดอยู่ในภาษากึ่งแบบแผนนั่นแหละ ภาษาระดับไม่เป็นทางการนะครับ จะใช้ในการสนทนาโต้ตอบระหว่างบุคคลหรือกลุ่มบุคคลไม่เกิน สี่ถึงห้า คนในสถานที่และเวลาที่ไม่ใช่ส่วนตัวนะครับ แล้วก็ใช้ในการเขียนจดหมายระหว่างเพื่อนนะครับไม่ทราบว่าในยุคนี้มีใครเคยเขียนจดหมายถึงเพื่อนกันบ้างหรือเปล่าครับนอกจากนี้ก็ยังใช้ในการรายงานข่าวนะครับที่เราเคยดูโทรทัศน์เวลาเขามีการรายงานข่าวกันเนี่ยก็จะใช้ภาษาในระดับที่ไม่เป็นทางการนะครับบางรายการเพื่อที่จะสร้างความใกล้ชิดเสมือนกับว่านักข่าวเนี่ยได้เล่าให้กับผู้ฟังโดยตรงนะครับ ภาษาระดับไม่เป็นทางการเนี่ยจะมีถ้อยคำสำนวนที่ใช้กันเฉพาะกลุ่มเข้าใจความหมายกันเฉพาะกลุ่มนะครับ ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างภาษากึ่งแบบแผนนะครับ อยากให้นักเรียนนะครับ ลอง เทียบกับภาษาที่เป็นแบบแผนว่าถ้าภาษากึ่งแบบแผนใช้คำนี้แล้วถ้าเป็นภาษาแบบแผนจะใช้คำใดนะครับอาจจะเอาเฉพาะภาษาระดับทางการก็พอไม่ต้องขึ้นไปถึงพิธีการนะครับ คำแรกคำว่าผม นะครับ ถ้าเป็นภาษาแบบแผน จะใช้คำว่าอะไรครับ อ่าใช้คำว่ากระผม นะครับกระผมเนี่ยจะเป็นทางการเป็นแบบแผนแต่ผมก็จะลดลงมาหน่อยเป็นกึ่งแบบแผนนะครับฉันล่ะสรรพนามฉัน ถ้าเป็นระดับทางการระดับแบบแผนก็จะเป็น ดิฉันครับ คำต่อมาโรงหนังนะครับ อันนี้เป็นภาษากึ่งแบบแผนค่อนไปทางไม่เป็นทางการนะครับ ถ้าเป็นภาษาแบบแผนที่เป็นทางการจะใช้คำว่าอะไรครับ โรงอะไรครับ อ่า โรงภาพยนตร์นะครับ ภาพยนตร์นะครับ ต้องตอเต่ารอเรือกรันด้วยนะครับ ไม่ใช่ตอเต่าการันอย่างเดียวนะครับ พูดปดล่ะ พูดปด ถ้าเป็นภาษาแบบแผนหรือภาษาทางการจะใช้คำว่า พูดเท็จครับ สุดท้ายครับคำว่าเสียชีวิต ถ้าเป็นภาษาแบบแผนหรือภาษาระดับทางการจะใช้คำว่า ได้ไหมครับ ถึง ถึงแก่กรรมครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับภาษากึ่งแบบแผน แต่ก่อนจะจากกันวันนี้ ครูอยากสรุปเพื่อที่จะทำให้นักเรียนเห็นความแตกต่าง ระหว่างภาษาแบบแผนและภาษากึ่งแบบแผนอีกสักหนึ่งรอบนะครับ ภาษาแบบแผนเนี่ยจะใช้ในระดับพิธีการ ระดับทางการนะครับ ใช้ในการประชุมที่เป็นทางการนะครับ การบรรยายอย่างเป็นทางการ การเขียนตำรานะครับ การเขียนหนังสือราชการ ส่วนภาษากึ่งแบบแผนจะใช้ในการประชุมกลุ่มย่อยนะครับ การบรรยายในชั้นเรียน หรือการสนทนากันไม่เกิน สี่ถึงห้า คนนะครับ นอกจากนี้ยังใช้ในการเขียนข่าวนะครับ แล้วก็ใช้ในการสื่อสารทางวิทยุ แล้วก็โทรทัศน์ด้วยครับ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะครับ ภาษาแบบแผน ภาษากึ่งแบบแผน แล้วเดี๋ยวคาบหน้าเราจะมาเรียนภาษาระดับที่สาม คือภาษาปากกันครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education